อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงิน Litecoin นะครับที่ได้รับมาครั้งล่าสุดนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินไปไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับเงินก็ได้เข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนที่ผมถอนไปเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปด นะครับที่ได้รับมาล่าสุดคือรายการนี้เลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการรับเงินกันนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์หาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนี่ยก็สามารถทำเงินคริปโตได้นะครับยอดที่ผมได้รับมาครั้งล่าสุดเนาะก็คือเหรียญ Litecoin เนาะตามที่ผมได้เปิดให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเหรียญ Litecoin ของผมมีอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้าแปดห้าหกสี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ Litecoin เนาะก็คือยอดนี้ครับตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับก็คือทำฟรีนะครับเก็บทีละเล็กทีละน้อยทีละบาทสองบาททีละสิบ ยี่สิบนะครับทีละร้อยสองร้อยก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับมันทำเงินได้จริงนะโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับมือถือ Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋านะครับก็ไปสมัครกันได้นะครับผมในส่วนของกระเป๋า FaucetPay หรือว่าจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex อะไรต่างๆนะครับก็สามารถไปสมัครได้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตเนาะแต่ว่า Litecoin นะครับ Bitkub นะครับผมไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วนะครับ SatangPro นะครับก็ไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Binance Coinbase หรือว่า FaucetPay แทนนะครับในการเก็บเหรียญ Litecoin แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เหรียญ Litecoin นะที่สามารถถอนได้นะครับถอนเป็นเหรียญอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการหาเหรียญ Litecoin หรือว่าสกุลเงินคริปโตต่างๆนะครับอ่ะนี่เป็นการอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังทำอยู่หรือว่าคนที่ยังไม่เคยทำนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับวิธีการสมัครของเว็บไซต์ Faucet Crypto เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดนะครับประวัติการถอนเงินล่าสุดนะครับจำนวนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปด แอล ที ซี นะครับที่ผมทำการถอนไปเนาะเรามาดูที่กระเป๋า FaucetPay นะครับเพราะว่าผมใช้กระเป๋า FaucetPay ในการรับเหรียญนะครับสำหรับใครที่ใช้กระเป๋านี้ในการรับเหรียญเนี่ยวิธีการดูว่ายอดเงินเนี่ยจะเข้าหรือว่าไม่เข้าเนี่ยดูตรงไหนอย่างไรนะครับถ้าเราดูรายการตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีรายการเงินเข้ามาให้เราดูเนาะเวลาเราถอนจากเว็บอื่นๆมานะครับหรือเวลาเราโอนจากกระเป๋าอื่นๆเข้ามายัง FaucetPay นะครับวิธีการดูนะให้เรามากดที่เงินฝากนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะตรงนี้ก็จะมีรายการนะครับที่เราทำการฝากหรือว่าโอนเงินเข้ามายังกระเป๋า FaucetPay เนาะอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นเหรียญ Litecoin ที่ผมถอนจาก Faucet Crypto มาครั้งล่าสุดเลยเมื่อวันที่หกกรกฎาคมนะครับถอนเงินเข้าเร็วมากนะครับไม่เกินสี่ชั่วโมงนะเงินเข้าเลยนะครับนี่คือยอดที่เข้ามานะครับแล้วก็ตรงนี้คือประวัติการถอนเงินนะครับนี่คือประวัติการถอนเงินนะครับถามว่ายอดเงินที่ผมได้รับมาเนี่ยเป็นเงินกี่บาทไทยอ่ะเดี๋ยวไปคำนวณเป็นเงินบาทให้ดูแล้วกันก็มาที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า LTC นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าราคาเหรียญไหนเนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ยครับเราก็มาใช้ Google ในการแปลงค่าเงินได้นะถ้าเราจะอยากรู้เหรียญ Litecoin แล้วก็เขียนแค่ LTC หรือว่าเขียน Litecoin ตัวเต็มเลยก็ได้ ถ้าเราอยากรู้ของ Bitcoin Ethereum Dogecoin อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เขียนแค่ว่าแปลงค่า Dogecoin แปลงค่าเหรียญนั้นลงไปนะมันก็จะขึ้นให้ดูว่าราคาเหรียญณปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Litecoin ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด บาทต่อหนึ่ง Litecoin เนาะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องให้เราใส่ยอดเงินนะครับเพื่อที่จะคำนวณนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นยอดของ Litecoin หรือว่า LTC ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นค่าเงินบาทคือ ที เอช บี นะครับผมถอนไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับก็จะได้เงินมาประมาณ สองร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า สตางค์นะครับเป็นค่าเงินบาทไทยนะครับสองร้อยกว่าบาทนะครับผมตรงนี้ไม่มีการลงทุนนะครับเก็บฟรีเรื่อยๆนะครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมหนึ่งวันนะครับไม่สามารถทำเงินได้ถึงสองร้อยบาทนะครับผมเพราะว่าเราทำฟรีเนาะเราไม่ได้ลงทุนนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมถามว่าใช้เวลานานไหมกว่าจะได้เงินสองร้อยบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เว็บไซต์นะครับ Faucet Crypto เนาะสำหรับการถอนเงินนะครับตรงนี้ก็สมัครก็ทำได้เลยนะครับถอนเงินได้เมื่อเราครบยอดขั้นต่ำนะครับผมถามว่าหนึ่งวันเนี่ยจะได้เงินกี่บาทถ้าคุณทำเงินเองโดยที่ไม่เชิญเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวนะครับหนึ่งวันนะครับไม่สามารถทำเงินได้ถึงสิบบาทนะครับผมไม่ถึงสิบบาทแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณเชิญเพื่อนด้วยนะครับแนะนำได้เยอะมากนะครับคุณก็อาจจะได้รับเงินหลักร้อย สองร้อยแบบผมนะครับเพราะว่าผมเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับอ่ะดูรายการถอนเงินแล้วกันเนาะตรงนี้สองรายการแล้วกันเนาะว่าระยะเวลาที่ผมทำการถอนเนี่ยห่างกันกี่วันนะครับผมอันนี้นะครับผมก็เป็นรองสุดท้ายนะครับรองรายการล่าสุดนะครับก็ถอนไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกนะครับยี่สิบแปดเดือนหกนะอันนี้คือหนึ่งรายการนะครับแล้วก็มาถอนครั้งล่าสุดเนี่ยวันที่อ่าวันที่หกเดือนเจ็ดนะครับอันนี้คือครั้งล่าสุดวันที่หกเดือนเจ็ดก็นับดูนะครับว่าผมใช้ระยะเวลากี่วันในการเก็บสะสมประมาณสองร้อยบาทนะครับก็เก็บฟรีไปเรื่อยๆเนาะการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ลองไปเชิญเพื่อนดูได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเดตเว็บไซต์ Faucet Crypto นะครับก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสามารถไปสมัครทำเงินได้เลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับถ้าใครชอบการหาเหรียญคริปโตเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ